โอเค โอเคก็วันนี้นะครับก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องกันด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ อันนี้คือ part สาม part สุดท้ายแล้วนะครับของการเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนั่นเอง นะครับ part สุดท้ายแล้ว คลิปกำลังจะจบแล้วนะครับ part นี้ part สุดท้าย part สาม เอ๊ะเก็บไปแล้ว
ไปจากทุกที่ขอสัญญาปลอดภัยอยู่กับเธอทั้งคืนไม่ไปไหน มันจะมีแค่เพียงเราสองคนชอบ
นะครับ อันนี้คือ part สุดท้าย อุ้ยโฆษณามา โอ้ไม่ ขนาดเล่นในคอมมันยังมีโฆษณาซะอีกเลย คือมันไม่ใช่ Minecraft แท้ไง มันก็เลยน่าจะมีโฆษณาบ้างนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ Minecraft แท้ มันไม่ใช่ Minecraft แท้อยู่ตรงที่ว่าผม โหลด Minecraft แท้ไม่ได้นะสิ ถึงผมจะเล่นในคอม แต่ผมก็โหลด Minecraft แท้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า มันไอ้นี่นะครับ มัน คือยังไงอะ คือมันเสียตังค์อ่ะผมโหลดไม่ได้ นี่อันนี้กดกดคลิกยากที่ไหน สำหรับใครที่กดคลิกในคอมเล่นไม่เป็นนะครับ ก็จะบอกนะครับว่า ถ้าเราจะจะจะกระโดดให้กดปุ่มยาวๆหรือว่าปุ่ม spacebar นะครับ ถ้าเราจะเดินให้ให้ ให้ให้กดไอ้ตรงที่มันเป็นลูกศรซ้ายขวาเดินหน้าแล้วก็ ลงลงล่างอ่ะนั่นแหละ แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราจะจะกดตีให้เรากดตรงเมาส์คลิกขวานะครับ เมาส์เมาส์อันที่ขวาอันขวาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่รู้อย่างเดียวก็คือผมใช้แล้วมันได้อะเออ มาซีเมมึงบ่ ลงลงเออตาย แล้วก็โอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะย้ายหมู่บ้านนะครับก็คือ เราจะออกจากหมู่บ้านนี้แล้วก็ไปที่อื่น น้องๆอาจจะเศร้ากันนะครับแต่พี่ไม่เศร้าไง เอ๊ะนี่บ้านเราปะเอ้ยบ้านเราบ้านเรา เฮ้ยเราเจอบ้านเราแล้วพาที่แล้วเราหาไม่เจอ พาที่เราหาเจอ โอเคขุดของมา เอ๊ะไม่ใช่ขุดดิเขาเรียกเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกว่าเอาแบบ เอาของมา ตัดไม้มาอุ้ยมันติดบล็อกดินนะมันขึ้นบ่ได้
เมื่อสองเรา ได้ ด้วย กัน
แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆสงสัยว่าไอ้ปุ่มแล้วไอ้ปุ่มที่พี่
ถึงความรักที่เคยมี
มีอยู่ตรงเนี้ยคืออะไรคือ
ทุกความรู้สึก
พี่พี่พี่ พี่มันเป็นมันเป็น Minecraft ปลอมมันก็เลยไม่ไม่ใช่แบบเนี้ยมันคือมันแบบเป็น
คิดถึง ทุกลมหายใจ กับความรักที่
มันเป็น Minecraft สำหรับมือถือแต่พี่ก็โหลดมาในคอมมันมันก็ต้องกดคลิกอย่างนี้ไป
จบลงไป ไม่มีอะไรที่เหลือไว้อีกเลยกับความ
ปิ้ว
รักของเธอ
ย้ายที่ย้ายที่ไปแล้ว
กับฉัน
เอ๊ะบอกนะว่ามันเป็นเกาะแล้วไปไหนไม่ได้เลย
มันเป็น เพียงแค่สา
นั่นไงว่าและเป็นเกาะ
ยลม แค่พัดผ่านมาทำให้ใจ
กด
ฉันสั่น
ติดต้นไม้
ทำให้ฉันลา
ปิ้ว
และสุดท้ายก็จากไป
กดคุมยากอยู่อ่ะ
เหลือเพียงความเหงา ที่กระทบข้างกาย รักที่หล่นหาย แต่ฉันยังจดจำและคิดถึงเธอ
แล้วก็ เคยมีคนถามพี่เข้ามานะครับว่า เคยมีคนถามพี่เข้ามาว่า พี่พี่ พี่ครับ เกมคืออะไรเหรอครับ
ร
ผมผมัถ้าถ้าเป็นผมผมจะรีบตอบอย่างเร็วเลยว่า
ก และ อยู่เสมอ
เกมคือโลกอีกใบครับ
แม้ลมหายใจ
เพราะว่าเกมมันคือโลกอีกใบของคนแต่ละคนนะครับ
ขอ
แล้วก็เกมเป็นสิ่งที่สิ่งทุกอย่างที่เป็นเติมเต็มให้เราครับ
กับความ
ผมจะตอบอย่างนี้เลย คือว่าเกมน่ะเป็นโลกอีกใบของเรานะครับ
ฉัน
อย่าไปดูถูกเขาเชียวล่ะเขาเป็นเกมที่เป็นโลกอีกใบของเรา
เพียงแค่สายลม
เป็นไงดราม่าไหมล่ะ
ผ่านมาทำให้ใจ ฉันสั่น ทำให้ฉันลาและสุดท้าย ก็จากไป เหลือเพียงความเหงาที่กระทบข้างกาย รักที่หล่นหาย แต่ฉันยัง
นี่เราเดินวนกลับมาทางเดิมหรือเปล่าเนี่ย
คิด
ผมว่าเราเดินวนกลับมาทางเดิมนะครับคนดู
ถึง
แต่เดินไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็เจอ เกาะอื่น เอ๊ะเดี๋ยวผมว่าเราเดินวนกลับมาที่เดิมว่ะ ใช่ปะนั่นไงว่าเราเดินวนกลับมาที่เดิม เอ้ยแต่ไม่ได้สังเกตเห็นเลยนะว่าว่าตรงนี้มันเป็นบ้านสองชั้นไม่ได้สังเกตเห็นเลยอะ ปิ้วไปเอ้ยไปดูไปดูเช็ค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 
ผ่านมา ทำให้ใจ ฉันสั่น
เอ้ยของด
ทำให้ฉันลา
ี แล้วต้นไม้มาทำไมวะเนี่ย
และสุด ก็จากไป เหลือเพียงความเหงา
เนี่ยไว้ไหนดีอะ
กระทบ
เอามาแทนโบเตโต้แล้วกัน
กาย
เอ้ยไม่ใช่โบเตโต้ดิ
รักที่หล่นหาย
หอมแดง เก็บของที่ไม่สำคัญทิ้งออกไป
แต่ฉันยังจดจำและคิดถึงเธอ
เอาขวานที่แรกที่แรกมันจาก เอ็น พี ซี ไปทิ้งบ้างดีกว่า มันรกมากเลย เออ โฆษณามา โอ้ย มาซีแมงบ่
โกโก้
อะไรพ่อเราถ่ายคลิปอยู่ อย่ามาพึ่งมากรวนได้ไหม
เฮ้ย
ปิ้ว เออ
ไปอยู่บ้านปู่อะพ่อจะทำเรือ
ไม่ อะทำไมกดคลิกยากจังเลย นี่มันเกมอะไรกัน ทำไมมันกดคลิกยากซะอย่างนี้ เอา เออ ลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เอื้อ เอา คลิปนี้จะจบในสิบนาทีนะครับ เอ๊ะ ไม่สิ แปดนาแปดนาที คลิปนี้จะจบในแปดนาที ซึ่งตอนนี้ก็เจ็ดนาทีแล้ว แล้วก็กำลังจะแปด คลิปนี้เราห้ามตายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตายเราก็คือเราเราแบบแพ้เลย กำลังจะแปดนาทีแล้วนะครับ โอเคก็ ถึงเวลาบอกลาน้องๆกันแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครั้งนี้คือ part สุดท้ายแล้วนะครับ ของเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปแล้ว